โหลด จี ที เอ กันนี่ผมจะมาสอนโหลด จี ที เอ กันนะครับ โอเคเอ้ยเดี๋ยว ลืมไปเลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่มีใครกดเลย ใจบุญกันหน่อย เฮ้ย กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย ขอร้องล่ะ เออเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนโหลดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตรงคำบรรยายนะครับ โอเค ทิ้งไว้ให้สอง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 อันนี้เลย ทิ้งไว้ตรงคำบรรยายกับคอมเมนต์แล้วกันอืม เผื่อมีปัญหาไง เดี๋ยวผมจะตัดตอนกดเข้าลิงก์เลยนะ นี่นะครับ เราก็เข้าลิงก์มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ แรกเราก็กดไป กดไปตรงนี้นะครับ กดไป กดไป ดาวน์โหลดนะครับ ต่อไปเราก็กดกันตรงนี้นะครับ กดไปเลยดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็เปิดนะครับ แล้วกด ติดตั้งแอปไปนะครับ แต่ผมต้องกดยกเลิกครับ อ่า ติดตั้งแอปเสร็จใช่ไหมครับ เพราะว่าผมมีแอปนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ย อ่า กดว่า นะครับ อ่ะ เนี่ย แล้วเราก็อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ถ้าทุกคนอ่ะ โหลดติดตั้ง ตัวเนี่ย เราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ ทุกคน อ่ะ เข้ามาปุ๊บ มันจะโหลดใช่ไหมครับ มันจะโหลดให้เรานะครับ โหลดเสร็จแล้วนะ โหลดเสร็จแล้ว ยังไม่ต้อง ยังแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเข้ามาใช่ไหมครับ เอ๊ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขียนชื่อ แล้วกดเข้าเกม อ่ะ มันจะโหลด นะครับ โหลดแล้วมันก็จะขึ้นแอปนี้มานะ แอปนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดู อ่ะ เดี๋ยวลบเลย ลบเลย อ่ะ กดอันนี้ กด ตัวนี้นะครับ กดเริ่มเกม อ่ะ มันจะโหลดใช่ไหมครับ นี่ อุ้ยรอนานเลย อ่ะ รอโหลดเสร็จแล้วกัน ไม่นานมาก เราโหลดเสร็จนะครับ อ่ะ โหลดเสร็จแล้ว นี่ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดติดตั้งไป กดติดตั้งนะครับ ทุกคน อ่ะ รอ อ่ะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ทุกคน กดอันนี้นะครับ กดตรงนี้ อ่า แล้วกดตรงนี้ ยืนยันว่าจะติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ยืนยันว่าจะติดตั้งนะครับ อ่ะ กดไป นะครับ คงเข้าใจนะครับ อันนี้อธิบายสุดๆละ อ่า โอเค เสร็จแล้วนะครับผม แค่นี้นะครับ อ่า แต่ทุกคนเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีชื่อให้เขียน เอ้ย มันจะเข้ามาปุ๊บมันจะให้โหลดก่อนนะ ถ้าโหลดเสร็จแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวอธิบายใหม่นะ ถ้ากดโหลดอันนี้อ่ะ เสร็จแล้ว กดเข้าไป มันจะมีให้โหลด ทุกคนกดใส่ชื่อ แล้วก็กดสีฟ้า กดอันนี้นะครับ กดปุ๊บมันก็จะให้มันดาวน์โหลดอย่างนั้นเลยครับ แล้วทุกคนก็กดติดตั้งตามที่ผมบอกนะครับ โอเคครับ ก็เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บมั่ว